สวัสดีค่ะ อยู่กับ Punch นะคะ โอเค คือเมื่อกี้นะคะ Punch น่ะทำอะไรไปหลายอย่างแล้วนะ แต่ที่อัดมันหลุดนะ ก็ข้างล่างนี้ก็ไปไม่ได้นะคะ มันติด ติด ติดอะไรนะเขาเรียกถึงนะ ติดลาวานะคะ <sighs> เอาขึ้นสิ โอเค ก็ไอไอดินนี่ไม่ต้องสงสัยนะคะ เมื่อกี้ Punch จะทำบ้านเห็ด แต่ก็ทำไม่ได้บนมีไม่บอก แล้วก็ Punch ก็ได้แกะมาตั้งสองตัวเนาะเขาโอ้ขนยาวแล้วเพิ่งตัดเมื่อกี้เองชวบโอ้ทีนี้ก็สร้างเตียงแล้วโอ้ยขอโทษขอโทษทีนี้ก็สร้างเตียงแล้วแล้วสิอืมนี่ไงไม่พอไหมอ๋อนี่ไงเทมเทมเทมได้เตียงมาแล้วไม่ได้นอนมาหลายปีนอนหน่อยฮะยังไม่กลางคืนโอเค you can only sleep at night ห้ามนอนค่ะโอเค <sighs> ก็เมื่อกี้ที่ได้แกะมาก็แค่แบบในสาลายเท่าไหร่ละขอดูสาลายหน่อยอู้โตแล้วนี่คือเมื่อกี้นะคะก็ออกไปที่หลังข้างหลังบ้านนะคะไปอีกเกาะหนึ่งเนาะที่ตอนเรามาที่นี่เราข้ามทะเลมาใช่ไหมข้ามแม่น้ำแม่น้ำคงคามานะคะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะข้ามแม่น้ำมานะแล้วก็เราก็ทำลากแกะมาได้ทั้งสองตัวเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะขุดหินอยู่นะเออเออเอออ้าวขุดไม่ได้อีกเออเออรีบรีบรีบอุดเร็วรีบอุดโอเคเอาหินมาหินโอเคอุดชึบโอเคแล้วลงเราก็ต้องลงไปขุดเองนะคะอือเราจะทำให้สาหร่ายโตได้นานขึ้นนะคะโอเคปลูกเลยแล้วก็ขึ้นมาโอเคอืมหาอะไรกินหน่อยไหมปลาเต็มเลยอ่าขอป้าหน่อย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 อ่าเอาสาหร่ายด้วยขอป้าหน่อยขอป้าหน่อยอ่าอากาศอากาศอากาศ <sighs> อืมโอ้ข้าวโตพอดีเลยชึบโอเคเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยโอ้ยกดผิดกดผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ยโอเคแซลมอนอยู่ตรงหน้าอุ้ยปลาทำไมมันว่ายเร็วจังเลยอ่ะอู้อู้อากาศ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  <gasps> รอดตายไปทีหนึ่งอื อืม อืม น้องปลา น้องปลาช่วยด้วย น้องปลา เฮ้ โอ้ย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 อะไรอะอะไรอะ โอ้ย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 อ้าอ้าอ้า อ้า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  อ๋อซอมบี้ใต้น้ำค่ะชื่อดราวนะคะ มันชื่อดราว และมันแพ้แสงแดดฮี่แกจะฆ่าฉันใช่ไหมงั้นฉันจะฆ่าแกก่อนแกอยู่บนเรือนั่นแหละ โดนพระอาทิตย์มันจะตายนะคะเพราะมันอยู่ในน้ำมันแพ้แสงแดด เอาละในที่สุดก็จะได้นอนเตียงครั้งแรกในชีวิตในรอบในรอบพันปี อืมอยู่ที่นี่เป็นพันแล้วเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย โอเคอยู่ที่นี่มาตั้งหลายคลิปนะคะเพิ่งจะได้เตียง เนอะ เก็บของเก็บของ ขึ้นสิ อืมนะได้เวลาแห่งความสุข เออเออ เออ ในความจริงในความจริงหนูไม่ได้กลแบบนี้นะไม่ได้กลแบบ หรือกล อ้าวสวัสดีน้องวัว มีวัวตั้งสี่ตัวเนี่ยเพิ่งผสมพันธุ์นะตอนนี้ Punch ตอนนี้ Punch อยู่ที่ข้างล่างเหมืองนะคะที่ Punch บอกว่ามันลงมาไม่ได้นะมันมีลาวาแต่ถ้าลาวาโดนกันแล้วก็จะกลายเป็น obsidian แบบนี้นะคะแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ดีเวอร์มาเป็นอะไรที่มหัศจรรย์หันกรันยอมาก เอาล่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคอู้แล้ววันนี้ก็ได้เตียงมาตั้งหนึ่งเตียงแน่ แล้วก็ได้ทำที่ปั๊มออกซิเจนมาเยอะเลยนะคะอ่าบ๊ายบายนะคะอ่าเอาใหม่ใหม่ คลิปนี้ก็บาย